สามชั้นเหมือนกับพระสมัยปัจจุบันนี้ ลุกมูลร่มไม้เป็นที่วิเวก ชั่วกาล ที่ออกพรรษาแล้ว เมื่อเข้าพรรษาก็หามีที่มุงที่บัง มุงบังก็พอมุงบัง แดดฝนไปเพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรมเท่านั้น ในครั้งพุทธกาล สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ พาพาสาวกทั้งหลาย อยู่บำเพ็ญในที่เช่นนั้น สถานที่นั้นทางโลกไม่ ไม่หรูหรา ถือว่าไม่หรูหราแต่ทางด้านธรรมะแล้วคือสถานที่เช่นนั้นเช่นนั้นแหละเป็นสถานที่หรูหรา เพื่ออรรถเพื่อธรรม คือหรูหราในทางด้านอรรถธรรม เพราะธรรมกับโลกต่างกัน ถ้าธรรมเป็นแบบโลกแล้วธรรมก็ไม่ใช่ธรรม ต้องกลายเป็นโลกไปหมด ธรรมคงเป็นธรรมโลกเป็นโลก เรื่อยมาก็เพราะความแตกต่างกันจึงได้ให้นามว่า โลกและธรรม ฉะนั้นผู้บำเพ็ญ ปฏิบัติ จงอย่าลืมว่าคำว่าธรรมกับโลก นี่อาศัยกันอยู่ก็ไม่เหมือนกัน ความคิดของนักบวชกับความคิดของฆราวาสทั่วๆไปนั้น ไม่เหมือนกัน กิริยาแสดงออกทุกอย่างจึงจะให้เหมือนกันไม่ได้ ต้องเป็นแบบธรรมอยู่เสมอ ความคิด เรื่องใดก็ตาม ซึ่งเคยคิดมาแต่ก่อนที่เป็นนิสัย ของฆราวาสหรือของโลก เมื่อเขามาบวชในศาสนาแล้วความคิดต้องเปลี่ยนไปหมดกิริยาอาการ ต้องเป็นไปเรื่องตามเรื่องของธรรมทั้งนั้น เรื่องของธรรมก็คือเรื่องชำระสะสาง สิ่งที่รกรุงรังอยู่ภายในจิตใจซึ่งฝังมาเป็นเวลานานนั่นแหละ ด้วยเห็นนี้ทุกอากัปกิริยาแห่งการเคลื่อนไหวจึงเป็นการชำระสะสาง สิ่งไม่ดีทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ผู้ปฏิบัติจะถือเอาความท้อถอยอ่อนแอมาใช้นั้น ย่อมเป็นการขัดต่อหลักธรรมของผู้บำเพ็ญ เพื่อการชำระสะสาง อย่าลืมตัวในตอน ในตอนนี้ ซึ่งไม่ค่อยได้คิดกัน สิ่งที่สกปรกทั้งหลายมันเป็นพื้นอยู่ภายในจิตใจแล้ว โดยไม่ต้องหาการหาเวล่ำเวลา สถานที่อิริยาบถ มันก็เป็นสิ่งที่สกปรกอยู่ภายในใจ ประจำตัวอยู่แล้ว แต่การชำระสะสางเรานั้น มันมีมาได้เป็นบางการบางเวลา เพื่อจะให้ทันกันกับ สิ่งที่มันเป็นพื้นฐานอยู่ภายในใจ แล้วจึงควรตั้งหลัก ลง ภายในตัวเองเสมอ ด้วยอาการอย่าง ผู้ชำระ สติเป็นพื้นอันสำคัญที่จะชะล้าง สิ่งที่เป็นพื้นอยู่ภายในใจ ปัญญา เรื่องแผ้วถาง แผ้วถางไปเรื่อยๆ นี่แหละที่ว่า พุทธังสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรา ท่านดำเนินดังนั้น ท่านไม่ลืมเนื้อลืมตัว ความไม่ลืมเนื้อลืมตัวก็คือไม่ลืมธรรมนั่นเอง ความลืมตัวก็คือความดีก็คือความลืมธรรม และทำลายตัวเองในขณะที่ลืมตัว พระมีจำนวนมาก ย่อมไม่สะดวก ต่อการบำเพ็ญคือไม่คล่องตัว แต่จะทำอย่างไร ต่างองค์ก็มีจิตใจมีเจตนา เหมือนกัน เท่าที่ผมรับหมู่เพื่อน ไว้ ด้วยความขัดข้องในใจบ้างก็เพราะคิดเห็นเรื่อง เจตนาของผู้มาศึกษา และเราก็เคยเป็นผู้น้อยมาแล้ว เวลาเสาะแสวงหาครูหาอาจารย์นี้ แทบเลือดตากระเด็น เราก็เป็นผู้ไม่ดีไม่สามารถจะ พึ่งตัวเองได้อยู่แล้วไปเสาะแสวงหาครูหาอาจารย์ ที่ไม่สะดวก ทางตาทางหู เวลาได้ เห็นได้ยินได้ฟังไม่กลมกลืนกัน กับหลักธรรมหลักวินัยเราก็ไม่สนิทใจ จึงต้องสอดแสวงหา ให้เป็นที่จุใจให้เป็นที่พอใจเป็นที่ตายใจได้ เพื่อ ความหวังพึ่งท่าน นี่จึงเป็นการลำบากมาแล้ว เมื่อมาคิดเห็นหมู่เพื่อนซึ่งมี ความรู้สึกเช่นเดียวกัน แม้จะเห็นว่ามีมาก ก็จำเป็นต้องฝืนเอาบ้าง เนี่ยเท่าที่หมู่เพื่อนมีจำนวนมาก โดยลำดับขึ้นมาก็เพราะความรู้สึกอย่างนี้ของผมเอง ตามธรรมดาแล้วมีน้อยนั่นแหละ สะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างคล่องตัว แต่นี่ก็เพราะหัวใจหลายดวง ที่มีเจตนาอย่างเดียวกัน มารวมกัน จึงให้คิดเห็นใจแต่ละดวงละดวง เทียบ สัดส่วนให้ได้ ท่านกับเรา อย่ามัน ขัดมันข้องกัน พระปฏิบัติ ขัดข้องกันแม้เพียงเล็กน้อย มันก็เหมือนกับผงเข้าตา น้อยก็ตามผงแต่ลงได้เข้าตาแล้ว เป็นความขัดข้องมาก มันคารวะเขามันชินชาเรื่องอย่างนั้น มันก็เหมือนกับหลังหมีนั่นเอง มันดำไปหมด ก็ไม่ทราบอะไรสกปรกอะไรมาถูกมาเปื้อนมันไม่รู้ มันดำเหมือนหลังหมี มันผู้ปฏิบัติเพื่อชำระสะสางสิ่งที่สกปรกนั้น ย่อมเป็นเหมือนผ้าขาว ถูกอะไรแปดเปื้อน ก็เด่นมาก เห็นชัด ขัดหูขัดตาขึ้นทันที พระนักปฏิบัติเรามีความขัดข้องต่อกัน ซึ่งไม่ใช่เจตนาของผู้ปฏิบัติเลย นั้น จึงเป็นสิ่งที่ขัดข้องมากแม้นิดหนึ่งก็ขัดข้องมากกระเทือนไปทั่วทั้งวัด จึงพากันสังรวมระวังสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หยาบโลนอยู่มาก ไม่สมควรที่จะให้เข้ามาเกี่ยวข้องในวงปฏิบัติ เฉพาะอย่างยิ่งแม้คิดขึ้นภายในจิตใจก็ให้รีบระงับดับมันทันทีว่านี่คือ ฟืนคือไฟนอกจากเผาตัวเราที่ก่อขึ้นแล้วยังจะ ระบาดสาดกระจายไปเผาลนหมู่เพื่อน ที่อยู่ร่วมกันให้รับความเดือดร้อนและกระทบกระเทือนไปไม่มีประมาณอีกด้วย จึงต้องระวังให้มาก อยู่ด้วยกันด้วย ความเป็นธรรม มีเหตุมีผล ในการคิดการพูดการแสดงออกทุกแง่ทุกมุมมีเหตุผลคือหลักธรรม และมองกันในแง่ดีเสมอในแง่เป็นธรรมนั่นแหละคือแง่ดี แง่เหตุผลและ แง่ความเมตตา ให้อภัยกันอยู่เสมอ ความถือ คนนั้นผิดคนนี้ถูก จนเป็นอารมณ์ของใจนั้น ก็คือถือฟืนถือไฟ สำหรับผู้ถือเช่นนั้น นั่นแหละ ความถือความคิดนั้นเป็นความผิดสำหรับผู้คิดผู้ถือนั้น แทนที่ผู้ ผู้ที่ตนเข้าใจว่าผิดนั้น จะผิดกลับมาเป็นผู้คิด ผู้ถือนั้นผิดเอง จึงต้องระมัดระวัง การแก้กิเลส มันเป็นเจ้าอำนาจของวัฏจิต วัฏวนภายในจิต ก็ทราบกันอยู่แล้ว ว่าเป็นสิ่งที่ แก้ยากลำบาก ไม่แก้ยากไม่ลำบากพระพุทธเจ้าก็ ไม่ทรงทุ่มเทพระสติกำลังความสามารถเรื่อยมาจนได้ ถึงขั้นแห่งความเป็นศาสดา แม้เช่นนั้นขณะที่สอนโลกก็ทรงลำบากลำบนไม่น้อยจนกระทั่งวันปรินิพพาน เพราะกิเลสเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมั่นคงมาก ดังที่เคยพูดอยู่เสมอมา ไม่มีอะไรจะฉลาดแหลมคมและแยบคายในอุบายต่างๆที่จะ หลอกลวงสัตว์โลก ให้คล้อยแต่เคลิบเคลิ้มและหลงตามไปได้เหมือนกิเลสเลย ถ้าไม่มีธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็เรียกว่า มีอันเดียวเท่านั้น เป็นเจ้าอำนาจครอบโลกธาตุโดยที่โลกทั้งหลายซึ่งถูกมันครอบงำนั้นไม่รู้ตัวเลยว่ามันครอบงำละเอียดขนาดไหนฟังเอา ต่อเมื่อมีอรรถมีธรรมเข้าแทรก จึงจะรู้ได้ว่าสิ่งนั้นผิดสิ่งนี้ถูก หากไม่มีธรรมแล้วไม่มีทาง จะตลอดตลอดอนันตกาลก็เป็นอยู่อย่างนั้น นี่คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงเป็นเรื่องอัศจรรย์มหัศจรรย์ ไม่มีใครรู้ได้อย่างนั้นเลยพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นสามารถรู้ได้ นี่เราก็ได้รับโอวาทคำสั่งสอน ของท่านมาเป็นประจำอยู่แล้ว เท่ากับล้างมือเปิดก็ยังจะไม่ได้เรื่องได้ราวเลย จะหาของดีของดีสาระคุณมาจากไหน คำว่าสวากขาตธรรมนั้นใครกล่าวได้เหมือนพระพุทธเจ้า ว่าตรัสไว้ชอบแล้วนะ เอาอะไรมาชอบหัวใจมันผิดเต็มดวง แล้วจะเอาอะไรมาชอบ มากล่าวชอบทำชอบ พระพุทธเจ้า ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งละทั้งถอน มันสิ่งไม่ดีทั้งหลายหมดโดยสิ้นเชิง มีแต่ พระธรรมที่บริสุทธิ์ล้วนๆในพระทัย นี่ตรัสออกมาด้วยความรู้ความเห็นทั้งเหตุทั้งผล ที่ชอบแล้ว ภายในพระทัยจึงเป็นความชอบไปหมด ในบรรดาธรรมที่แสดงออก ผู้นำมาปฏิบัติ ก็จะถือเป็นความลำบากลำบนแล้วมันก็หมดหนทาง จึงพากันพยายามตะเกียกตะกาย แม้ผู้มาบวชช่วงเวลาเพียงเล็กน้อยก็อย่าให้เสียเวลาเวลา กำลังวังชาที่เราประกอบการงานทั้งหลายก็เคยได้ประกอบมาแล้ว งานทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นงานอัตตสมบัติ สมบัติของตนโดยเฉพาะ เป็นพื้นฐาน แล้วก็ต้องควรจะให้มีเวลาเวลาทำ ให้ระลึกถึงเวลาจำเป็นจำใจการหน้าการหลัง ให้เป็นที่อบอุ่นภายในใจ สงสัยอะไรก็ถามหมู่เพื่อน หนังสือก็มีอยู่มากสำหรับวันนี้ เทปก็มีอยู่มากที่แสดงไว้ แม้ผมไม่ได้แสดง ให้ฟังด้วยปากเทปก็ออกจากปากออกจากธรรมของพระพุทธเจ้า อยู่แล้ว นำเทปนั้นไปฟัง ก็เหมือนแทนองค์ศาสดาเองเพราะนั่นก็สวากขาตธรรมเหมือนกัน การแสดงมาทั้งมวล ผมเรียนหมู่เพื่อนโดยตรงว่าผมไม่ได้สงสัย ว่าจะผิดไปในการแสดงธรรมไม่ว่าธรรมใน ขั้นใดภูมิใด ในแสดงออก ความจริงใจทุกอย่าง จึงแน่ใจในธรรมทั้งหลายที่สอนหมู่เพื่อนเรื่อยมา เจ้าของเองก็ได้ดำเนินอย่างนั้น หากจะรู้จะเห็นก็เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น ลองดูเอากิเลสกับธรรมให้แข่งกันดู อะไรจะเด่น เอาให้เห็นเหตุเห็นเหตุเห็นผลในดวงใจของเรานั่น กิเลสตัวดุร้ายโหดร้ายทารุณเหยียบย่ำทำลายก็ทำลายที่ใจเรานั้นดูที่ใจเรานั้นเห็นได้ชัดๆธรรมที่จะแก้ก็แก้ที่ใจ สติปัญญาเป็นเครื่องบูเบิกอันสำคัญ ทาความเพียรอุตสาห์พยายามเป็นเครื่องสนับสนุน เอาให้จริงให้จัง ให้ได้เห็น พิษภัยอยู่ใน ดวงใจมาเป็นเวลานานก็ให้เห็นด้วยธรรม ด้วยสติปัญญาของเรา ละก็ให้ได้ละ เห็นได้เห็นอย่างชัดๆในจิตใจของเราเมื่อละกิเลสได้แต่ละประเภทประเภทหรือกิเลสแต่ละประเภทเบาบางลงไป ปรากฏความเด่นของจิตคุณค่าของจิตคุณค่าของธรรม อย่างไรบ้างภายในใจ ต่างกันไหม กับ เรื่องของกิเลสครองใจกับธรรมครองใจต่างกันไหม จะเห็นที่ดวงใจนั้นอย่าไปคาดไปหมายที่อื่นเรื่องมรรคผลนิพพาน การสถานที่อย่าคาดหมายให้เสียเวลาเวลา และเสียท่าให้กิเลส ซึ่งไม่มีการสถานที่เวลาเวลาใดๆแต่เหยียบย่ำทำลายจิตใจของสัตว์โลกอยู่ตลอดเวลา การประกอบความภาคเพียรเพื่อจะชำระสิ่งเหล่านี้จึงไม่หัวควร อ้างการสถานที่เวลาเวลาไม่ใช่เป็นเรื่อง ชำระหรือ ฆ่ากิเลสแต่เป็นเรื่องส่งเสริมกิเลส โดยถ่ายเดียวเท่านั้น ให้เห็นที่คำว่าประเสริฐพระพุทธเจ้าประเสริฐประเสริฐที่ตรงไหน กิเลสไม่ได้พาคนประเสริฐ ธรรมต่างหากพาคนให้ประเสริฐ แล้วความท้อถอยอ่อนแอไม่สามารถจะยังคนให้ดีได้ ต้องเป็นความขยันหมั่นเพียรสาพยายาม แล้วความโง่ก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าไม่สอนให้โลกทั้งหลายโง่ แต่สอนให้ฉลาดทันกลมายาแห่งความโง่ของตนต่างหาก ทำความพยายาม ผมจะ ให้การลมหมู่เพื่อน ตามเวลาเวลาที่ต้องการเหมือนแต่ก่อนมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกวันนี้ เพราะเพราะภาระก็มาก สุขภาพก็ลดลงลดลง ถึงจะให้เป็นไปอย่างที่เคยเป็นมาไม่ได้แต่ก็ยังดีที่ได้ มีเทปให้หมู่เพื่อนได้ยินได้ฟังเสมอ ตามจากความต้องการจะฟังมากน้อย ไม่ว่าประชาชนที่มาเกี่ยวข้องในวัด ก็ได้อาศัยเทปฟังมัน แทน ผมเอง ซึ่งสุขภาพเวลานี้ไม่อำนวยแล้ว เหมือนกับอยู่ เสี่ยงเสี่ยงนั้นไปอย่างนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้แน่ใจเลย ยิ่งโรคหัวใจนี้ตายได้ง่ายมากที่ดูเมื่อวานนี้ โพรงผมอยู่ยังเป็นอยู่ภายใน นี่เวลามันจะเป็นไปอย่างนั้นครู่เดียว ข้อวัดปฏิบัติให้ดู ผู้อยู่ก่อนผู้มาใหม่ให้ดู ให้ศึกษาทุกแง่ทุกมุม ทางตาก็ให้สังเกตสอดรู้ หูให้ฟังใจให้คิด กิจการทุกอย่าง ที่ว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติแล้วเป็นความจำเป็นของพระเราทุกองค์ ของทุกชิ้นในวัดสถานที่ ในวัด เป็นสมบัติของเราแต่ละท่านละท่าน ที่จะต้อง เก็บกวาดระมัดระวังรักษาด้วยกัน ความสามัคคี นั่นแหละคือธรรมมันมีกำลังมาก ธรรม เป็นเครื่องที่ยังกันและกันให้มีความผาสุกร่มเย็นต่อกัน ถือว่าเป็นภาระของ เราแต่ละองค์ละองค์ ที่จะจัดจะทำ อย่าเห็นว่านั่นเป็นกิจท่านนี่เป็นกิจของเรา นั่นมันเรื่องนิสัยของโลก ว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีว่ะ ก็ดีนะดีทางกิเลส แต่ธรรมไม่ปรากฏ เอาตัวรอดนั่นก็หมายถึงการ ดำเนินตามธรรมต่างจะเอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดได้แบบ ความคิดของโลกมันก็เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมด จะเอารอดไปที่ไหน เขาทุกข์เราก็ทุกข์อยู่โดยดี เพราะอาศัยกันอยู่นี่ ในวันนี้ตอนเช้านี้เขาจะมาใส่บาตรที่วัด ตามประเพณีของเขาที่เคยถือมาดั้งเดิมเป็นอย่างนั้น คนเราก็ดูก็รู้คนมามากน้อยไป ประมาณเจ็ดโมงก็เริ่มแล้ว คนแน่นมาแล้ว บิณฑบาตถ้าฝนไม่ตกก็บิณฑบาต รอบศาลาดังที่เคยปฏิบัติมาทุกปี การรับบาตรจะไปมองดูหน้าคน สังรวมระวังไม่ว่าบิณฑบาตในบ้านบิณฑบาตที่ไหน กิจวัตรแห่งการสังรวมเป็นสมบัติประจำตนอย่าได้ปล่อยวาง ดูในบาตร พิจารณาในบาตรปฏิสังขา นิธาตุปฏิเวคณะ หนึ่งว่ายถาปฏิยัง กับปฏิสังขา คล้ายๆกัน แต่จะพิจารณาเป็นธาตุมันก็ธาตุทั้งหมดตัวเราก็ธาตุ ในบาตรที่ถืออยู่ก็ธาตุข้าวก้อนข้าวก็ธาตุคนมาใส่บาตรก็ธาตุ พิจารณาให้เป็นธาตุเป็นธาตุไปหมด พิจารณาให้เป็นอะไรก็เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นเพอยู่แล้วที่จะให้ ตีแผ่ไปในแง่ต่างๆเพื่อเพื่อทำ ไม่ได้มี อรรถมีอ้าง พิจารณาไปได้ตามแง่ความฉลาดหนักเบาของผู้พิจารณา หน้าที่คนนั้นหน้าที่เขามาใส่บาตรเขาก็เสาะแสวงหาบุญหากุศล ก็เป็นความชอบธรรมและดีงามของเขานั่น เราผู้บิณฑบาตเป็นวัดมันหมายถึงอะไร ไม่ใช่ไปหาข้าวมากินเฉยๆนั่นไม่เรียกว่าวัดนะ มันก็ไม่แปลกแตกต่างจากโลกเขาไปหากินฟังสิ คำว่าบิณฑบาตเป็นวัดก็คือมีข้อวัดปฏิบัติประจำ ตนอยู่ตลอดเวลา ในเวลาบิณฑบาต ท่านจึงเรียกบิณฑบาตเป็นวัด สังรวมระวังพินิจพิจารณาเป็นความเพียรไปในการบิณฑบาต นั้นเรียกว่า บิณฑบาตเป็นวัด หรือบิณฑบาตแบบโลเลโลกเล่เที่ยวโลภอาหาร อันนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์ จะเรียกว่าบิณฑบาตได้ไง โปรดสัตว์ เขาทำบุญให้ทานมากน้อยก็ได้บุญได้กุศลจริงๆ เพราะเราเป็นธรรม บิณฑบาตก็ไม่ได้ไปด้วยความโลเล ในอาหารไปด้วยจิตวัตร ไปด้วยความมีสติมีธรรมภายในใจมีความเพียรประจำตนนั่นคือบิณฑบาต โดยแท้เราจะว่าโปรดสัตว์ก็โปรดเรานั่นเอง สัตตะแปลว่าอะไรแปลว่าผู้คล้อง ผู้ยังติดข้องอยู่ในข่ายคือกิเลสมันครอบหัวใจอยู่นั้น บิณฑบาตเป็นวัตรโปรดสัตว์ก็คือแก้สิ่งที่ขัดข้องภายในจิตใจเป็นอันดับหนึ่ง ผลประโยชน์ที่จะให้เกิดจาก เกิดแก่ประชาชนญาติโยมนั้นถ้า เราทำอย่างนี้แล้ว ผลประโยชน์ก็กระจายไปได้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะไปโปรดใครจะโปรดเจ้าของก็ไม่ได้ เจ้าของก็เป็นสัตตะแปลว่าพูดยังติดยังข้องเหมือนกัน แล้วไม่สนใจจะแก้ตัวเองหรือจะไปแก้ใครให้ได้ล่ะ พระพุทธเจ้าและสาวกท่านโปรดสัตว์ท่านโปรดท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กลายเป็นกลายเป็นเรื่องโปรดสัตว์ภายนอกไปล้วนๆไปที่ไหนเป็นประโยชน์ไปหมดเขาได้เห็นได้ยินได้ฟัง ก็เป็น สมานานันจะทัศนะสนัง การเห็นสมณะผู้ระงับดับ กิเลสบาปธรรมทั้งหลายภายในใจแล้วเป็นมงคลอันสูงสุดนะ ท่านกล่าวไว้ในมงคล สามสิบแปดประการ เห็นสมณะแล้วยิ่งเข้าป่าเข้าโลกมันสมณะอะไรสมณะแต่ ผ้าเหลือง ห่อร่างเฉยๆใน ตลาดอดอยากเมื่อไหร่ผ้าเหลืองนั้น มันสำคัญอยู่ที่ผู้ครองผ้าเหลืองนั่นเอง โปรดตัวเองให้ได้ โปรดตัวเองได้ก็โปรดคนอื่นได้มากน้อยถ้าโปรดตัวเองไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ สอนตัวเองไม่ได้สอนคนอื่นได้อะไร เพราะเราไม่มีอะไร แม้แต่ภายในตัวของเราก็ไม่มีที่จะได้เสวยความสุขความสบายความร่มเย็นเป็นสุข แล้วจะเอาความดีไปให้คนอื่นได้รับได้อย่างไร หรือโปรดใครได้โปรดเจ้าของก็ไม่ได้ เมื่อโปรดเจ้าของได้แล้วการ โปรดคนอื่นนั้น มันเป็นไปตาม ตามตามกันนั่นแหละแยกกันไม่ออกโลกกับธรรม เพราะธรรมไม่ใช่ เรื่องใจดำน้ำขุ่นผู้ปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมมีคุณธรรมภายในใจ ย่อมแผ่กระจายไปได้โดยหลักธรรมชาติโดยอัตโนมัติไม่ต้องบอกความเมตตาสงสารหากเป็นมาเอง ถ้าจิตมีธรรมแล้วเป็นอย่างนั้น ถ้า มีกิเลสถ้ามีกิเลสตรงกันข้าม กลับเป็นความเห็นแก่ตัวโลภมาก เอารัดเอาเปรียบ ชอบโกงรีดไถไม่ได้แล้วแต่จะได้ท่าไหนกิเลสเป็นอย่างนั้น ถ้าทำแล้วโกงข้ามโกงข้ามไปเลย เห็นท่านกับเรามีน้ำหนักเท่ากันมีคุณค่าเท่ากัน เบียดเบียนกันไม่ลง กระทำต่อผู้อื่นก็เท่ากับกระทำต่อตนเอง เพราะฉะนั้นคำว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ก็เท่ากับห้ามไม่ทำลายเราไม่ให้ฆ่าเราไม่ให้เบียดเบียนเรานั่นแหละ เพราะมันเป็นองค์อวัยวะที่รักสงวนเหมือนกันหมด จะฆ่าคนอื่นได้ลงคอทำลายเบียดเบียนคนอื่นได้ลงคออย่างไรเมื่อฆ่าหรือทำลายเบียดเบียนตนเอง ไม่ได้ นั่น อาณานี้กระเทือนโลก มานานเลยแต่โลกไม่ได้มองเห็นเพราะกิเลสมันปิดไม่หมด ไม่มองเห็นคุณค่าของกันและกันทั้งสัตว์ทั้งบุคคล มี มีมันเสกขึ้นมาว่าเรามีคุณค่าคนเดียวเท่านั้นทั้งทั้งที่อาศัยสัตว์โลกอยู่ ไล่ไปอยู่ในป่าคนเดียวในที่ไหนคนเดียวมันอยู่ไม่ได้มนุษย์ตัวขี้ขลาดมากที่สุดแต่เวลามาอยู่ก็ เพื่อนฝูงแล้วก็ไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้น เหยียบย่ำทำลายไปได้แหลก เพราะกิเลสมันเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมไม่เป็นอย่างนั้นกลับโกงข้ามโกงข้าม สวนทางกันเลย เห็นว่ากิเลสมันปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมะจริงร้อยเปอร์เซ็นต์สวนทางกันไป ได้เวลาไหม ได้แล้วกำลัง